ครับ สวัสดีครับ นี่ครับ วันนี้พามาดู ดำนาครับ นี่คืออาชีพใหม่ 10 ไร่ครับ วันหนึ่งแล้วครับวันนี้ นาโคตรโลมครับ นาโลมมากครับ โลมไม่ลมมิดล้อหน้าเลยครับ นี่ครับอาชีพเสริม หลังจากบินโดรนเสร็จแล้วก็มาครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยครับ ว่าจะลมขนาดไหนครับ นี่ครับรถดำ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะเป็นแบบนี้นะครับ ทั้งลมทั้ง อุ้ยเลอะหมดแล้วนะ นี่ครับผู้คุมงาน ลง ไป มานี่มานี่ นี่ครับ ลมไม่ลมดูเอาครับ นี่ครับ ลมหรือว่าจานดาวเทียมไม่รู้ครับ ใหญ่ อันนู้นคนดำกำลังเก็บครับล่องเหมืองครับลมลดลงไม่ได้ นี่ครับลม ครับลมไม่ลมดูเอาครับ ลมไม่ลมดูเอา นะครับมีร้อนดำนะครับ พลทหารถือปืนครับ ปืนคือขอนครับ หาอะไรลูก ครับ รถดำ รถดำนาลูก ไปครับ ก็คลิปนี้ไว้เท่านี้ครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามด้วยกับช่องของเรา มาหาแดกครับ ครับ คลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ